ค่ะขอกราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีนะคะท่านดร.สุเมธตันติเวชกุลท่านเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาแล้วก็ขอกราบเรียนเชิญท่านอยู่บนเวทีอีกสักครู่หนึ่งนะคะเพื่อให้ท่านได้เป็นสักขีพยานค่ะในพิธีการส่งมอบพันธกิจค่ะและในโอกาสนี้ค่ะขอเรียนเชิญคุณชลณัฐ ยานารนพกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SCG Chemicals จำกัด ขอเรียนเชิญท่านและขอเรียนเชิญคุณชลณัฐ ยานารนพนะคะเป็นผู้ส่งมอบพันธกิจนะคะให้กับตัวแทนของชุมชนเขายายดาซึ่งวันนี้มาถึง2ท่านด้วยกันค่ะขอเรียนเชิญผู้ใหญ่เสวตบุญยฤทธิ์ค่ะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่11ตำบลตะพง และก็ ค่ะขอเรียนเชิญผู้ใหญ่ประสงค์สุวรรณรายนะคะผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่14ตำบลตะพงนะคะซึ่งจะเป็นผู้แทนชุมชนในการรับมอบพันธกิจจากคุณชลณัฐ ยานารนพกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัท SCG Chemicals จำกัดค่ะ ค่ะสื่อมวลชนอยากจะขอเก็บภาพนี้ให้ชัดๆนะคะ และในขณะนี้ค่ะ เป็นเวลาที่สำคัญแล้วค่ะคุณชลณัฐ ยานารนพพันธกิจนะคะให้กับผู้แทนของชุมชนถึง2ท่านด้วยกันนั่นก็คือผู้ใหญ่บ้านเสวตบุญฤทธิ์นะคะหมู่ที่11ตำบลตะพงและผู้ใหญ่ประสงค์สุวรรณรายค่ะหมู่ที่14ตำบลตะพงค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะมี ชุมชนนะคะหลายๆท่านเลยนะคะที่เดินทางมาร่วม
ติดตามดูละครมาตลอดตั้งแต่ชุมแพนะ ดูทุกเรื่องเลย
ค่ะ ให้เวลาพี่ๆสื่อมวลชนนะคะสามารถเก็บภาพได้นะคะในช่วงนี้ค่ะเรียนเชิญเลยนะคะที่ด้านหน้านะคะ
ขอรูปหนึ่งนะครับ
พิธีการในช่วงนี้นะคะเป็นพิธีที่สำคัญอีกพิธีหนึ่งนะคะที่ทางชุมชนนะคะจะรับพันธกิจเหล่านี้นะคะเพื่อนำไปปฏิบัตินะคะต่อไปค่ะต้องขอขอบคุณผู้แทนชุมชนทั้งสองท่านนะคะที่ขึ้นมารับมอบพันธกิจในครั้งนี้ค่ะขอขอบคุณผู้จัดการใหญ่บริษัท SCG Chemicals จำกัดก็มีของที่ระลึกนะคะจะมอบให้กับท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติที่ให้เกียรติมาเป็นสักขีพยานในวันนี้ค่ะลำดับแรกค่ะขอเรียนเชิญคุณชลณัฐนะคะมอบของที่ระลึกให้กับท่านประธานในพิธีท่านดร.สุเมธตันติเวชกุลเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนาค่ะ คุณชลณัฐนะคะจะมอบของที่ระลึกให้กับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองค่ะท่านวราวุฒิปิ่นเงินค่ะ วันนี้สื่อมวลชนเยอะนะคะท่านรองผู้ว่ามองแทบจะไม่ครบทุกกล้องเลยนะคะลำดับต่อไปค่ะคุณชลณัฐนะคะจะมอบของที่ระลึกให้กับท่านอธิบดีกรมป่าไม้ค่ะคุณสุวิทย์รัตนมณีค่ะ
อยู่ก็เย็นดี อยู่ก็เย็นดีนะ
ทุกท่านนะคะได้ภาพสวยสมใจกันหมดแน่ๆเลยนะคะในวันนี้ค่ะ